V Reporter presented by TrueMove H ช่วงที่ สอง สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี เครื่องดื่มโค้ก
ผู้แข่งขันอีกหนึ่งคนครับ จาก The Voice เสียงจริงตัวจริงซีซั่นที่ สอง ครับ ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าแตงโมครับ เธอทำงานเก่งมาก เธอทำงานทุกคืนเลยนะฮะ และเธอเป็นนักร้องอาชีพด้วย แต่หลายคนไม่เชื่อนะครับว่า เธอกำลังเรียนอยู่นะครับ ไปดูดีกว่าครับว่าตอนที่เธออยู่ในรั้วของมหาวิทยาลัย เธอใช้ชีวิตยังไงครับ
I ain't gonna leave young thing alone, but ain't no sunshine when he's gone.
แตงโมค่ะ คือจริง ๆ แล้วถามว่าแตงโมเป็นคนยังไงนะคะ แตงโมเป็นคนเรียบร้อยค่ะ ขนาดใส่กระโปรงนะคะ มามหาลัยนี่ยังใส่แบบว่าถึงแบบว่าถึงตะตุ่มนะคะ อยู่มหาลัยนะคะ ก็แตงโมใช้ชีวิตเหมือนคนปกติเลยค่ะ ตื่นเช้ามามาเรียนนะคะ มาเรียนในมอนะคะ ก็มาเรียนตรงเวลาเป๊ะ ไม่เคยขาดไม่เคยสายนะคะ มันมีวิชา จี อี ตัวหนึ่งที่แตงโมเหลือเหลืออยู่หนึ่งตัว เป็นวิชานอกภาค ก็แบบไปเรียนแล้วก็แบบว่า คราวนี้ต้องต้องไปพบปะผู้คนแล้ว ที่เป็นนอกเอกอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ในเอกก็คงชินแล้วค่ะเขาก็ไม่ค่อยตื่นเต้น แตงโมเท่าไหร่ ก็ก็แบบขอถ่ายรูปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เดินเดินผ่านก็แตงโมโมก็หันไป แล้วเขาก็ทำหน้าแบบ ไม่รู้ไม่ชี้ คือจะให้รู้ว่าอีนี่แหละอีนี่แหละแล้วก็นินทาลับหลัง ถามว่าเคยคิดไหมว่าจะมาถึงรอบนี้นะคะ แต่แตงโมไม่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 ได้คิดเลยเลยนะคะ แบบโอ้ได้ได้เข้ามารอบรอบบ่ายก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยแบบออกทีวีแล้วนะป๊ากับแม่คือป๊ากับแม่อยากอยากเห็นลูกออกทีวีเขาจะกรี๊ดมาก
ให้มันแตกเลยดีกว่า ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ให้มันหักเลยดีกว่า ที่ที่จะเจ็บเยอะ
อาจารย์ธงชัยเหลืองทองครับเป็นประธานสาขาวิชาดนตรีสากลของมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมครับในรายการที่ติดตามดูมาก็เห็นเจ้าแตงโมเดือดบนเวทีพอสมควรซึ่งนั่นเป็นสภาวะปกติเมื่อเขาขึ้นแสดงตอนที่อยู่กับเราตอนที่แสดงกับของที่สาขาเรานะเขาก็เป็นอย่างนี้เขาก็ขึ้นเวทีก็จะเดือดพอสมควรอย่างอย่างที่เราเห็นในรายการนะครับก็เรื่องเรียนเนี่ยผมอยากจะบอกว่าเจ้าแตงโมเนี่ยเป็นเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนได้นะครับเพราะว่าเขาเขามีงานประจำทำอยู่แล้วก็ไม่เคยเสียเรื่องการเรียนเลยนะ
And you, and you, and you, you gonna love me.
Gonna love me. You gonna love me. You gonna love.